ความถี่ในการมีเพศสัมพันธ์ที่เหมาะสมในผู้สูงอายุ วิทยาศาสตร์ว่าอย่างไร อายุไม่ใช่จุดจบของชีวิตทางเพศตรงกันข้ามมีงานวิจัยจำนวนมากที่พิสูจน์แล้วว่าผู้สูงอายุยังสามารถมีชีวิตทางเพศที่สมบูรณ์อบอวลไปด้วยอารมณ์ และความใกล้ชิดทางร่างกายได้แม้บางคนอาจมีความถี่ลดลงเนื่องจากปัญหาสุขภาพ หรือสถานการณ์ส่วนตัว แต่หลายคนกลับค้นพบมิติใหม่ของความสัมพันธ์หลังอายุ 60 เรื่องเพศในวัยชราไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยแรงกระตุ้นหรืออัตราเหมือนในวัยหนุ่มสาว แต่เปลี่ยนเป็นความผูกพันอันลึกซึ้งอ่อนโยน และเต็มไปด้วยความเข้าใจเมื่อกำแพงงอทางสังคมค่อยๆลดลงการพูดถึงเพศในผู้สูงอายุ จึงไม่ใช่เรื่องต้องห้ามอีกต่อไปคำถามที่ว่าบ่อยแค่ไหนถึงจะพอดี กลายเป็นหัวข้อที่น่าสนใจไม่เพียงแต่ในแวดวงวิชาการ แต่รวมถึงผู้ที่อยู่ในสถานการณ์นั้นจริง ฮ่าฮ่าแซ็กไม่มีอายุหนึ่งในความเข้าใจผิดที่พบบ่อยคือเพศสัมพันธ์มีไว้สำหรับคนหนุ่มสาวเท่านั้นแท้จริงแล้วความต้องการทางเพศ และความสามารถในการมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้หายไปตามกาลเวลาแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนการทำงานทางสรีระและสุขภาพ โดยรวมแต่หลายคนในวัย 60 70 หรือแม้แต่ 80 ปีก็ยังมีชีวิตเพศที่สม่ำเสมอและน่าพึงพอใจ จากการศึกษาของ National Social Life Health and Aging Project NSHAP ในสหรัฐพบว่าประมาณ 73% ของผู้ชายและ 43% ของผู้หญิงในช่วงอายุ 5764 ปียังมีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอแม้อัตรา จะลดลงในกลุ่มอายุ 6574 ปี แต่ก็ยังแสดงให้เห็นว่า กิจกรรมทางเพศไม่ได้สิ้นสุดลงเมื่อเข้าสู่วัยชราหลายคู่ยังบอกว่ารู้สึกผูกพันกันมากขึ้นมีเวลาให้กันมากขึ้น และไม่มีความกังวลจากภาระหน้าที่การงาน หรือการเลี้ยงดูบุตรเหมือนในอดีต ในวิดีโอนี้เราได้แบ่งปันบทเรียนสำคัญบางประการหากคุณคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณได้เรียนรู้อะไร ความคิดเห็นของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น หากคุณยังรับชมมาถึงตรงนี้ และเห็นว่าวิดีโอนี้มีคุณค่าอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังคงอยู่เคียงข้าง และสนับสนุนช่องของเรา ไม่มีตัวเลขที่ตายตัวสำหรับทุกคน สิ่งสำคัญที่ควรเข้าใจคือ ไม่มีตัวเลขมาตรฐานสำหรับความถี่ในการมีเพศสัมพันธ์ที่เหมาะสมในผู้สูงอายุวิทยาศาสตร์ยืนยันว่า คุณภาพของความสัมพันธ์ความพึงพอใจ และระดับของความผูกพันทางอารมณ์ระหว่างกันสำคัญกว่าจำนวนครั้งต่อสัปดาห์หรือเดือนเสียอีก ตามที่สมาคมผู้สูงอายุแห่งอเมริกา American Geriatrics Society ระบุปัจจัยหลักคือความยินยอมความสบายใจ และความต้องการของทั้งสองฝ่ายความถี่อาจอยู่ที่สัปดาห์ละหลายครั้งเดือนละครั้ง หรือเพียงแค่การสัมผัสทางกายอย่างอบอุ่น เช่นการกอดการจูบการจับมือ ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยส่งเสริมสุขภาพจิตและอารมณ์เช่นกัน ประโยชน์ของการมีเพศสัมพันธ์ในวัยชรา นักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์ว่าเพศสัมพันธ์ในผู้สูงอายุไม่เพียงช่วยรักษาความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นเท่านั้น แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพหลายด้าน ส่งเสริมสุขภาพหัวใจ กิจกรรมทางเพศในระดับปานกลางสามารถช่วยการไหลเวียนของเลือดลดความดันโลหิต และส่งเสริมสุขภาพหัวใจ ลดความเครียดและความวิตกกังวล ความใกล้ชิดทางร่างกายช่วยลดฮอร์โมนเครียด และกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนแห่งความสุขเช่นออกซิโทซินและเอนดอร์ฟิน เสริมระบบภูมิคุ้มกัน มีการศึกษาบางฉบับพบว่าผู้ที่มีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น หลังมีเพศสัมพันธ์ร่างกายจะรู้สึกผ่อนคลายส่งผลให้นอนหลับลึกมากขึ้น ปัจจัยที่ส่งผลต่อความถี่ของเพศสัมพันธ์ในผู้สูงอายุ แน่นอนว่าอายุมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเพศปัจจัยบางอย่างที่อาจส่งผลต่อความถี่หรือคุณภาพได้แก่ การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ผู้หญิงหลังวัยหมดประจำเดือน และผู้ชายที่มีระดับเทสโทสเตอโรนลดลงอาจมีความต้องการลดลง สุขภาพกาย โรคเรื้อรังเช่นเบาหวานโรคหัวใจข้ออักเสบ หรือการใช้ยาบางชนิดอาจส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศ สุขภาพจิตและอารมณ์ ความรู้สึกไม่มั่นใจในรูปร่างความกังวล หรือภาวะซึมเศร้าอาจทำให้ความต้องการทางเพศลดลง ความสัมพันธ์ ระดับของความใกล้ชิดความไว้วางใจ และการสื่อสารในความสัมพันธ์เป็นกุญแจสำคัญในการรักษาชีวิตเพศที่ดี ในวิดีโอนี้เราได้แบ่งปันบทเรียนสำคัญบางประการหากคุณคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณได้เรียนรู้อะไร ความคิดเห็นของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น หากคุณยังรับชมมาถึงตรงนี้ และเห็นว่าวิดีโอนี้มีคุณค่าอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังคงอยู่เคียงข้าง และสนับสนุนช่องของเรา วิธีรักษาชีวิตทางเพศให้สมบูรณ์ในวัยชรา ไม่มีอะไรให้น่าอับอายหากผู้สูงอายุ ต้องการความช่วยเหลือในการรักษาชีวิตทางเพศให้สมบูรณ์นี่คือคำแนะนำบางประการจากผู้เชี่ยวชาญ สื่อสารอย่างเปิดใจ การพูดคุยกับคู่ชีวิตเกี่ยวกับความต้องการความรู้สึก และอุปสรรคใดๆ เป็นก้าวแรกในการแก้ไขปัญหาเรื่องเพศ ตรวจสุขภาพประจำ ปัญหาสุขภาพบางอย่างสามารถควบคุมได้ดีหากได้รับการตรวจพบตั้งแต่เนิ่น ฮ่าฮ่าขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุแพทย์ด้านเพศสัมพันธ์ หรือที่ปรึกษาด้านจิตวิทยาสามารถให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับสถานการณ์ของแต่ละคน ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ร่างกายย่อมเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา แต่ความใกล้ชิดไม่จำเป็นต้องเหมือนในวัยหนุ่มสาวค้นหารูปแบบที่เหมาะสมที่สุดกับคุณ ออกกำลังกายเบาๆ การเคลื่อนไหวสม่ำเสมอช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นเพิ่มพลังงาน และทำให้อารมณ์ดีขึ้นซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อชีวิตทางเพศ เพศสัมพันธ์ที่เหมาะสมคืออะไร แล้วความถี่ที่เหมาะสมสำหรับการมีเพศสัมพันธ์ในผู้สูงอายุคือเท่าไหร่ คำตอบคือ ขึ้นอยู่กับแต่ละคู่ไม่มีตัวเลขที่ตายตัวสำหรับทุกคนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทั้งสองฝ่ายรู้สึกพึงพอใจได้รับความรักและมีสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง เรื่องเพศในวัยชราไม่ใช่แค่กิจกรรมทางกายเท่านั้นแต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความรักความผูกพันและความสุขในการมีชีวิตอยู่ไม่ว่าอายุเท่าไรการรักษาความใกล้ชิด ในทุกรูปแบบยังคงเป็นองค์ประกอบสำคัญของชีวิตที่มีความสุขและมีสุขภาพดีในวิดีโอนี้เราได้แบ่งปันบทเรียนสำคัญบางประการหากคุณคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณได้เรียนรู้อะไร ความคิดเห็นของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นหากคุณยังรับชมมาถึงตรงนี้และเห็นว่าวิดีโอนี้มีคุณค่าอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่าฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังคงอยู่เคียงข้างและสนับสนุนช่องของเรา ความถี่ที่เหมาะสมตามผลการสำรวจจริง แทนที่จะคาดเดาหรือยึดตามมาตรฐานที่ตายตัวนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการสำรวจจริงหลายฉบับเพื่อศึกษาชีวิตทางเพศของผู้สูงอายุหนึ่งในงานวิจัยเด่นจากมหาวิทยาลัยอินเดียนดี สหรัฐ พบว่าในกลุ่มอายุ 6580 ปีผู้คนจำนวนมากยังคงมีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ โดยมีความถี่เฉลี่ยประมาณ 1-2 ครั้งต่อเดือนแม้ความถี่จะลดลงเมื่อเทียบกับวัยหนุ่มสาว แต่สิ่งที่น่าสนใจคือระดับความพึงพอใจยังคงสูงมาก อีกการสำรวจหนึ่งจากสถาบันผู้สูงอายุแห่งชาติของสหรัฐ ก็แสดงข้อมูลในทิศทางเดียวกัน โดยพบว่ากว่า 70% ของผู้ชาย และประมาณ 50% ของผู้หญิงในวัย 6074 ปียังคงมีเพศสัมพันธ์อยู่ความถี่มีตั้งแต่ทุก2 สัปดาห์ ไปจนถึงหลายเดือนครั้งขึ้นอยู่กับสุขภาพสภาพจิตใจสภาพแวดล้อม และระดับความสัมพันธ์ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าเรื่องเพศในวัยชรายังคงมีอยู่ และปรับให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลได้แทนที่จะยึดติดกับตัวเลขผู้สูงอายุ ควรให้ความสำคัญกับความสบายความเชื่อมโยง และความสุขร่วมกันเซ็กช่วยเสริมสุขภาพในวัยชรา เพศสัมพันธ์ไม่ใช่แค่กิจกรรมทางกายเท่านั้น แต่ยังเป็นการดูแลสุขภาพตามธรรมชาติอีกด้วย งานวิจัยทางการแพทย์สมัยใหม่ หลายฉบับยืนยันว่า การมีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอสามารถให้ประโยชน์มากมายแก่ผู้สูงอายุเช่น ส่งเสริมการไหลเวียนของเลือด ขณะมีเพศสัมพันธ์หัวใจจะเต้นเร็วขึ้นเลือดจะไหลเวียนดีขึ้นช่วยควบคุมความดันโลหิตและสุขภาพหัวใจ เสริมระบบภูมิคุ้มกัน เพศสัมพันธ์ช่วยกระตุ้นร่างกายให้ผลิตแอนติบอดีและเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการป้องกันโรค ลดความเครียดและภาวะซึมเศร้า การหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขอย่างเอนโดรฟินช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายลดความวิตกกังวลและอารมณ์ดีขึ้น ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น หลังจากมีเพศสัมพันธ์ร่างกายจะรู้สึกผ่อนคลายทำให้หลับง่าย และลึกยิ่งขึ้นเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหานอนไม่หลับ เพิ่มความผูกพัน การใกล้ชิดทางกายช่วยให้ทั้งคู่รู้สึกได้รับความรักความน่าดึงดูดและความเชื่อมโยง สิ่งที่สำคัญมากในการป้องกันความรู้สึกโดดเดี่ยวในผู้สูงอายุ ยิ่งไปกว่านั้นผู้ที่มีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ และในเชิงบวกยังมักจะมองโลกในแง่ดีไม่ค่อยมีอาการซึมเศร้า และรู้สึกว่าตนเองยังมีคุณค่าและเสน่ห์ ซึ่งล้วนเป็นปัจจัยที่ช่วยชะลอกระบวนการแก่ทางจิตใจ ในวิดีโอนี้เราได้แบ่งปันบทเรียนสำคัญบางประการหากคุณคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณได้เรียนรู้อะไร ความคิดเห็นของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น หากคุณยังรับชมมาถึงตรงนี้ และเห็นว่าวิดีโอนี้มีคุณค่าอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังคงอยู่เคียงข้าง และสนับสนุนช่องของเรา ไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์บ่อย แค่มีความผูกพันก็เพียงพอ สิ่งสำคัญที่นักเพศศาสตร์หลายคนเน้นย้ำคือ เพศสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องหมายถึงการสอดใส่เสมอไปสำหรับผู้สูงอายุ ที่ร่างกายมีข้อจำกัดบางประการความใกล้ชิด สามารถแสดงออกได้ในหลากหลายรูปแบบที่อ่อนโยน และมีความหมายไม่แพ้กันเช่นการกอดการจูบการจับมือการนวดการลูบไล้การพูดคุยอย่างอ่อนโยน หรือแม้กระทั่งการนอนเคียงกัน และแบ่งปันเรื่องราวชีวิตประจำวัน วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ยอมรับแล้วว่าการใกล้ชิดทางร่างกาย และความเชื่อมโยงทางอารมณ์มีผลอย่างมากต่อสุขภาพจิต โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ พฤติกรรมใกล้ชิดเล็กๆ เหล่านี้ ช่วยเสริมความรู้สึกปลอดภัยความผูกพัน และความรู้สึกมีคุณค่า ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้มนุษย์รู้สึกมีความสุขและมีสุขภาพดี ผู้เชี่ยวชาญยังแนะนำด้วยว่าไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์บ่อยสิ่งที่สำคัญคือความเต็มใจความเข้าใจ และความกลมกลืนของทั้งสองฝ่ายตราบใดที่ยังมีความรัก และการเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดอย่างสม่ำเสมอความสัมพันธ์ก็สามารถเติบโต และยั่งยืนได้แม้ร่างกายจะเปลี่ยนแปลงไปตามวัย ปัจจัยที่ส่งผลต่อความถี่ในการมีเพศสัมพันธ์ในผู้สูงอายุ ความถี่ในการมีเพศสัมพันธ์ของผู้สูงอายุไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลลัพธ์ของปัจจัยหลายอย่างที่เกี่ยวเนื่องกัน ตั้งแต่ด้านร่างกายไปจนถึงจิตใจจากความสัมพันธ์ส่วนตัวไปจนถึงผลข้างเคียงจากยา และการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนการเข้าใจปัจจัยเหล่านี้ จะช่วยให้คู่รักมองภาพรวมได้ชัดเจนขึ้น และสามารถปรับความคาดหวังให้เหมาะกับสถานการณ์ของตนเอง สุขภาพโดยรวม สุขภาพเป็นปัจจัยพื้นฐานที่มีผลต่อทั้งความสามารถ และความต้องการทางเพศผู้สูงอายุที่สุขภาพดีเคลื่อนไหวได้คล่องตัว และไม่มีโรคเรื้อรังมักสามารถรักษาความถี่ในการมีเพศสัมพันธ์ได้ดีกว่า ในทางกลับกันโรคที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุเช่น โรคหัวใจและหลอดเลือด เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ข้ออักเสบ พาร์กินสันหรืออัลไซเมอร์ อาจทำให้ผู้ป่วยรู้สึกเหนื่อยล้าสูญเสียพลังงาน หรือกังวลเกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศนอกจากนี้ภาวะแทรกซ้อนของโรคยังอาจส่งผล โดยตรงต่อการทำงานทางเพศโดยเฉพาะในผู้ชาย สภาพจิตใจและอารมณ์ จิตใจมีบทบาทไม่น้อยไปกว่าร่างกายคนที่มีทัศนคติดีไม่กังวลมากมองโลกในแง่บวก และมีชีวิตจิตใจที่สดใสมักยังมีความต้องการทางเพศที่ดี ในทางกลับกันความเหงาภาวะซึมเศร้า หรือความไม่มั่นใจในร่างกาย เนื่องจากอายุความเจ็บป่วยหรือรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไป อาจทำให้ความต้องการทางเพศลดลงตามธรรมชาติหากอารมณ์เชิงลบเหล่านี้ ไม่ได้รับการแบ่งปัน หรือดูแลอาจค่อยๆทำลายความสัมพันธ์ระหว่างคู่ชีวิต ความสัมพันธ์กับคู่ชีวิต ความใกล้ชิดความรักและความเข้าใจระหว่างคู่รักมีผลอย่างยิ่งต่อความถี่ และคุณภาพของเพศสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่สร้างจากความไว้วางใจความรัก และการสื่อสารอย่างเปิดเผย จะเอื้อต่อการมีเพศสัมพันธ์ที่ดีในทางตรงกันข้าม หากมีความขัดแย้งอย่างต่อเนื่องขาดการเอาใจใส่ หรือมีระยะห่างทางอารมณ์ก็อาจทำให้เพศสัมพันธ์ลดลง หรือหายไปเลยแม้ว่าสภาพร่างกายจะยังแข็งแรงก็ตาม ผลกระทบจากยาและฮอร์โมน ยาหลายชนิดที่มักสั่งให้กับผู้สูงอายุ เช่นยาความดันโลหิตยาต้านซึมเศร้า ยาเบาหวานและอื่นๆ อาจมีผลข้างเคียงที่ลดความต้องการทางเพศทำให้เกิดภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศช่องคลอดแห้ง หรือถึงจุดสุดยอดได้ยาก นอกจากนี้การลดลงของฮอร์โมนทางเพศตามวัยเช่น เทสโทสเตอโรนในผู้ชาย เอสโตรเจนในผู้หญิงหลังหมดประจำเดือน ก็เป็นสาเหตุที่พบบ่อยที่ทำให้ความต้องการและสมรรถภาพทางเพศลดลงอย่างเห็นได้ชัด ในวิดีโอนี้เราได้แบ่งปันบทเรียนสำคัญบางประการหากคุณคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณได้เรียนรู้อะไร ความคิดเห็นของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น หากคุณยังรับชมมาถึงตรงนี้ และเห็นว่าวิดีโอนี้มีคุณค่าอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังคงอยู่เคียงข้าง และสนับสนุนช่องของเรา วิทยาศาสตร์สนับสนุนการสื่อสารอย่างเปิดเผย หนึ่งในคำแนะนำสำคัญที่สุดจากผู้เชี่ยวชาญคือ อย่าอายที่จะพูดเรื่องเพศการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา และนุ่มนวลกับคู่ชีวิต หรือแพทย์สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาทางจิตใจได้อย่างมาก ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยมักรู้สึกไม่มั่นใจในร่างกายกลัวว่า จะทำให้คู่รักไม่สบายใจ หรือรู้สึกลำบากใจที่จะเปิดเผยปัญหาในความสัมพันธ์ความเงียบนี้เองที่มักนำไปสู่ความเข้าใจผิด และค่อยๆบั่นทอนความสัมพันธ์ การสื่อสารอย่างเปิดเผยไม่เพียงช่วยให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจถึงความต้องการและขีดจำกัดของกันและกันเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสให้ได้ลองหาวิธีการที่เหมาะสม เช่นการเปลี่ยนท่าทางการเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสม หรือการใช้ตัวช่วยทางการแพทย์เช่นเจลหล่อลื่นอุปกรณ์ช่วยการแข็งตัว และอื่นๆ คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ ดร.สเตซี เทสเลอร์ลินดาว ดร.สเตซี เทสเลอร์ลินดาว ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุจากมหาวิทยาลัยชิคาโกกล่าวว่า เราไม่ควรคิดว่าอายุที่มากขึ้นหมายถึงจุดจบของชีวิตทางเพศผู้สูงอายุยังสามารถและควร มีเพศสัมพันธ์ต่อไปหากพวกเขาต้องการและหากสุขภาพเอื้ออำนวย เธอย้ำว่าไม่มีอายุใดที่แก่เกินไปสำหรับเรื่องเพศสิ่งสำคัญคือความสบายใจความยินยอม และความรู้สึกปลอดภัยในทุกครั้งของความใกล้ชิด ดร.ลินดาวยังแนะนำให้ผู้สูงอายุ เข้ารับการตรวจสุขภาพเป็นประจำโดยเฉพาะเมื่อมีอาการต่อไปนี้ ขาดความต้องการทางเพศต่อเนื่อง อวัยวะเพศไม่แข็งตัวหรือช่องคลอดแห้ง มีอาการเจ็บปวดระหว่างมีเพศสัมพันธ์ วิตกกังวลหรือมีภาวะซึมเศร้าที่กระทบต่อชีวิตคู่ ปัจจุบันมีวิธีช่วยเหลือมากมายทั้งฮอร์โมนบำบัด การให้คำปรึกษาทางจิตวิทยา การทำกายภาพบำบัด บริเวณอุ้งเชิงกราน หรือแม้แต่การดูแลด้วยธรรมชาติ เช่นการทำสมาธิโยคะการกินอาหารที่สมดุล และการออกกำลังกายเบาๆ เพื่อส่งเสริมชีวิตเพศอย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ ในวิดีโอนี้เราได้แบ่งปันบทเรียนสำคัญบางประการหากคุณคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ และมีความหมายโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณได้เรียนรู้อะไร ความคิดเห็นของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น หากคุณยังรับชมมาถึงตรงนี้ และเห็นว่าวิดีโอนี้มีคุณค่าอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังคงอยู่เคียงข้าง และสนับสนุนช่องของเรา เรื่องเพศในผู้สูงอายุ ธรรมชาติ และควรได้รับการสนับสนุน ในสังคมปัจจุบันยังคงมีอคติบางประการเกี่ยวกับเพศในผู้สูงอายุ แต่สิ่งสำคัญที่ควรเข้าใจคือ เพศไม่ใช่เรื่องน่าอายหรือล้าสมัยเมื่อเราแก่ตัวลงตรงกันข้ามมันเป็นส่วนหนึ่งตามธรรมชาติของประสบการณ์ชีวิตมนุษย์ เป็นการแสดงออกของความรักความผูกพัน และความต้องการเชื่อมโยงทั้งกายและใจ เพศไม่ได้จบลงเมื่อเราเข้าสู่วัยชรามันเพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบจากความเร่าร้อนในวัยหนุ่มสาว เป็นความอ่อนโยนความเข้าใจ และความละเอียดอ่อนในช่วงชีวิตนี้ความใกล้ชิดทางกายสามารถกลายเป็นพลังแห่งการเยียวยา ความเจ็บปวดทางใจความเหงา และช่องว่างของความสัมพันธ์ มันคือพลังแห่งชีวิตเป็นการยืนยันว่าผู้สูงอายุยังมีสิทธิ์ที่จะรักผูกพันและมีความสุข ดังนั้นแทนที่จะหลีกเลี่ยงหรือรู้สึกเขินอายเรา ทั้งผู้สูงอายุเองและคนใกล้ชิด ควรมองด้วยความเข้าใจและสนับสนุนให้พวกเขาได้แสดงออกตามความรู้สึก และความต้องการอย่างงอแท้จริงการเปิดพื้นที่ส่วนตัวการให้ความเคารพ และการสนับสนุนจากบุตรหลานหรือคนในครอบครัวล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพจิต และอารมณ์ที่ดีของผู้สูงอายุ วิทยาศาสตร์ก็สนับสนุนแนวคิดนี้ งานวิจัยสมัยใหม่ยืนยันว่าเพศไม่ใช่แค่สัญชาตญาณแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพโดยรวมและคุณภาพชีวิตแม้ในวัยชราจะไม่มีสูตร หรือความถี่ที่เหมาะสมแบบตายตัวสำหรับทุกคนบางคนรู้สึกสบายใจกับสัปดาห์ละ1ครั้งบางคนเลือกเดือนละครั้งหรือแม้แต่ปีละครั้ง ซึ่งล้วนปกติ ทั้งสิ้น สิ่งสำคัญไม่ใช่จำนวนครั้งแต่คือความยินยอมความผูกพันความพึงพอใจ และความสุขที่เกิดขึ้นร่วมกัน เมื่อเพศสัมพันธ์เกิดจากความรักและความเคารพซึ่งกันและกันไม่ว่าจะบ่อยแค่ไหนก็ถือว่าเหมาะสมสำหรับทั้งสองคน เพศในวัยชรา อย่าเขินอายจงใช้ชีวิตตามความจริง เพศสัมพันธ์ในผู้สูงอายุไม่ใช่เรื่องแปลกหรือควรหลีกเลี่ยงแต่มันคือส่วนหนึ่งตามธรรมชาติ และดีต่อสุขภาพการรักษาความใกล้ชิด แม้แค่การกอดการจับมือ หรือการสบตาด้วยความรัก ก็สามารถส่งผลดีต่อจิตใจได้อย่างมหาศาล เมื่อสังคมเปิดใจมากขึ้นมีการสนับสนุนที่เหมาะสม และผู้สูงอายุได้ใช้ชีวิตตามความรู้สึกของตนเองอย่างแท้จริง พวกเขาก็สามารถมีชีวิตทางเพศที่สมบูรณ์มีความหมาย และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่ความสุขที่แท้จริงในช่วงบั้นปลายของชีวิต ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจากเนื้อหาทั้งหมด บทเรียนไหนที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณ และคุณตั้งใจจะนำสิ่งใดไปใช้ในชีวิตจริง เราขอเชิญคุณแสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง เพื่อแบ่งปันมุมมองความรู้สึก หรือสิ่งที่คุณได้รับจากวิดีโอนี้ เพราะคำพูดของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน หากคุณชอบวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง YouTube ของเรา เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆ ที่มีคุณค่า